3 กิโลเพียง50 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูไปซื้อกระเทียมซื้อหอมมาไว้
พี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ
ใช้นะคะ
หอมแดงกิโลละ 40บาท
ไหนอะไรมาขาย
3 กิโลเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับกระเทียมกิโลละ 60 บาท
อะไรมาขาย
นี่นะคะ
ส้มสีทองกิโลละ 20 บาท3
ซื้อเลยกระเทียมกระเทียม
กิโล 50 บาทนะครับ
เดิน เมื่อกี้จะตำส้มตำเดิน
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
ขายกระเทียมแทบตาย
ยกมือดับกวักมือเรียกไปเลยนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งส้มสีทองมาแล้วครับ
โอ้เขามาบ่อยอยู่
หอมแดงกิโลละ40 บาท
เขามาบ่อยอยู่ใช่ไหมคะ
3 กิโลเพียง 100 บาท
โอ้ยเวลาเราต้องการก็ไม่มาดิ
กระเทียมกิโลละ 60 บาท ส้มสีทองรสชาติหวานอร่อยถูกใจกิโลละ 20 บาท3
ไม่ใช่เรานี่
กิโลเพียง50 บาทเท่านั้นนะครับพี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ
ไหนกระเทียม
ทำน้ำยาป่า
หอมแดงกิโลละ40 บาท3กิโลเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับ
แบ่งขายด้วย
กระเทียมกิโลละ60 บาท
ปลาทูเจ้านะเมื่อวานนี้ก็ไม่เอาเบอร์
ส้มสีทองกิโลละ 20 บาท
1 กิโล 60 บาท
3กิโล
เอ
50 บาทนะครับ
อ
กระเทียมโลละ60
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
ไหนโชว์ดูหน่อย
ยกมือดับกวักมือเรียกไปเลยนะครับ
นี่นะฮะกระเทียม1 กิโล60 บาท
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งส้มสีทองมาแล้วครับ หอมแดงกิโลละ40 บาท3กิโลเพียง100 บาทกระเทียมกิโลละ60 บาท ส้มสีทองรสชาติหวานอร่อยถูกใจกิโลละ20 บาท3กิโลเพียง50 บาทเท่านั้นนะครับ
ไอ้น้อยๆคืออะไรครับ
พี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ
นี่นะคะ FC ได้แล้วนะคะ นี่นะคะก็ มาซื้อหอมซื้อกระเทียมกันนะคะ
หอมแดงกิโลละ 40 บาท
หอมกิโล
3กิโลเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับ
40 กระเทียมก็กิโล 10 เตงจะซื้ออะไรไม่ต้องซื้อแล้ว
กระเทียมกิโลละ 60 บาท ส้มสีทองกิโลละ20 บาท3 กิโล50
นี่นะคะ
บาทนะครับ
แล้วพี่เฟื่องซื้ออะไรอ่ะ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
นี่หอมกระเทียมพอแล้ว
ยกมือดับกวัก
จักบาทนะ
กี่บาท
มือเรียกไปเลยนะครับ
40 บาทสองอย่าง
อย่างละ20 บาทบอก
หอมแดงกระเทียม
พอแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว
อย่างละ 20
พริกแห้งส้มสีทองมาแล้วครับ
ใช่ พอแล้วเราครัวเล็กกว่าจะทำ
หอมแดงกิโลละ40 บาท
ใช่
3กิโลเพียง 100 บาท
<laughs> ประสบครัวใหญ่ทุกวัน
กระเทียมกิโลละ60 บาท
นี่20บาท
ส้มสี
อย่างละ
เห็นไหม
ทอง
20 บาท
รสชาติหวานอร่อย
ส้มเป็นตาแซ่บนะเนี่ย
นี่นะคะก็เนาะ
ถูกใจกิโลละ20 บาท
กว่าจะมีหอมกระเทียมมาก็นานนะคะ
3 กิโลเพียง 50 บาทเท่านั้นนะครับ
เขาบอกว่าไม่ซื้อก็ชิมได้
พี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้
ไง
กว่าจะมาเนาะ
เลยนะครับ
โพธิ
หอมแดงกิโลละ40 บาท3กิโลเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะคะก็ มีรสหอมกระเทียมมาขายด้วยนะคะ
กระเทียมกิโลละ 60 บาท
ดีจังเลยนะคะ
ส้มสีทองกิโลละ 20บาท
กว่าจะได้หอมได้กระเทียมนะคะเมื่อกี้ก็
3 กิโล 50 บาทนะครับ
วิ่งหาหอมกันใหญ่เลยนะคะ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวายกมือดับกวักมือเรียกไปเลยนะครับ
เอาอะไรเพิ่มอีกอ่ะ โลเท่าไหร่ ฮะส้มโลละ20เหรอ
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งส้มสีทองมาแล้วครับ
เอาด้วยเอาด้วยไม่ชิมก็ ไม่ชิมก็ยังไม่
นี่นะคะก็ซื้อ
หอมแดงกิโลละ
ชิมเลยแต่ขอซื้อ
หอมซื้อกระเทียม
40
ก่อนแล้ว
กันนะคะ
บาท 3 กิโลเพียง 100บาท
อ่ะ เราก็ซื้อไปใช้นะคะ
กระเทียมกิโลละ60 บาท
นี่เวลาตำน้ำพริกเมื่อเช้าก็วิ่งหา
ส้มสีทอง รสชาติหวานอร่อยถูกใจกิโลละ20 บาท
หอมหากระเทียมกันใหญ่เลยนะคะ เนาะ อันนี้
3กิโลเพียง 50 บาทเท่านั้นนะครับ
พอนี่เห็นไหมคะ พอมีรถมาขายก็ทุกคนซื้อเพราะว่า
พี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ
คือถ้าเราต้องลงทุนไปซื้อหอมกระเทียมที่เต่างอย
หอมแดงกิโลละ 40 บาท
โอ้เหมาค่ารถไปก็ 300 แล้วนะคะเนาะ
3 กิโลเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับกระเทียมกิโลละ60 บาท ส้มสีทองกิโลละ20 บาท3กิโล50 บาทนะครับ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวายกมือดับกวักมือเรียกไปเลยนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งส้มสีทองมาแล้วครับ หอมแดงกิโลละ40 บาท3 กิโลเพียง100 บาทกระเทียมกิโลละ60 บาท ส้มสีทองรสชาติหวานอร่อยถูกใจกิโลละ20 บาท3 กิโลเพียง50 บาทเท่านั้นนะครับพี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ หอมแดงกิโลละ40 บาท3 กิโลเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับกระเทียมกิโลละ60 บาท
นี่นะคะก็
ส้มสีทองกิโลละ 20 บาท
รถขายกระเทียมขายหอมขายกระเทียมมาขาย
3 กิโล 50 บาทนะครับ
นะคะ เพราะที่นี่อะค่ะไม่ได้ว่า
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
จะมีของขายง่ายๆนะคะหอมกระเทียมกว่าจะมานะคะ
ยกมือดักกวักมือเรียกไปเลยนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งส้มสีทองมาแล้วครับ
นี่นะคะก็ ได้แล้วนะคะเราก็
หอมแดงกิโลละ 40 บาท3 กิโลเพียง100 บาทกระเทียมกิโลละ60 บาท ส้มสีทองรสชาติหวานอร่อยถูกใจกิโลละ20 บาท3 กิโลเพียง50 บาทเท่านั้นนะครับ
คุณมนัสนะคะน้ำใสสวัสดีจ้า love love น้ำใส
พี่ป้าน้าอา ท่านใดสนใจเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ
ตีสนิทใครพูดถูกใจจังอ่ะ
หอมแดงกิโลละ 40 บาท
คุณมนัสนะคะรักยิ้มสวัสดีจ้านี่นะคะหัวใจสีแดงสามดวง
3 กิโลเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับ
น้องเล็กยิ้มพี่มนัสสวัสดีค่ะคุณน้ำใสพี่มนัส love love
กระเทียมกิโลละ 60 บาท ส้มสีทองกิโลละ 20บาท
คุณมนัสคุณกรสวัสดีครับนี่นะคะ
3 กิโล
น้องรักยิ้มแม่ซอ
50 บาทนะครับ
love นะคะ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
นี่คุณมนัสนะคะคุณมนัสสวัสดีครับคุณจิตราคุณกรขอบคุณครับ
ยกมือดักกวักมือเรียกไปเลยนะครับ
ชมผมหล่อ
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งส้มสีทองมาแล้วครับ
<laughs> คุณเอ็มเจแวบมากดให้ดีครับแอดเฟื่องมี
หอมแดงกิโลละ 40 บาท 3 กิโลเพียง 100 บาท
คนรอกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอยู่นะแอดเอ้ยมามามา
มันยังไม่มี
นี่นะคะ คุณมนัสนะคะ
มันยังไม่ลงหัว
โอ้ย
เมื่อกี้เรากินส้มตำเสร็จเราก็มีกินส้มต่อนะฮะ อันนี้เขาเรียกส้มเขียวหวาน
อันนั้นเรื่องส้มตำ
เมื่อกี้ส้มตำ
นี่นะคะ
มา
มากินกันมากินกัน
เอานี่จะกินกันแบบไม่รู้จบไม่รู้สิ้นอีกเหรอเนี่ย
29 บาทในทั้งถุงเนี้ย 29 บาทนะฮะ
ฮะ
2 กิโลนะคะ 29 บาท
จะกินกันแบบไม่รู้จบไม่รู้สิ้นกันสักทีบอกวันนี้
ถูกไหมโลละกี่บาท 2 กิโล 29 บาทอ่ะ
ใครซื้อ ใครซื้อ
พ
เสือซื้อเหรอี่พี่เจน
แดงจังกึม พี่เจจิรา แล้วก็น้องเสือซื้อทั้งหมด
เหรอ
คนละ10 บาท
คนละ10 บาทใช่ไหมรวมกันใช่ไหม
ไม่
มัน 3 กิโล 50 บาทเด็กคือมาไป
คนละ 20
อ๋อ3 กิโล50 โอ้ดีดี
เอาไป1 โล 20 บาทแล้วก็
อ
ครับ
เลยเหลือ30 บาท
ืม
ครับ
แล้วเงิน30ก็ไม่พอมันมี29
ไม่พอ
บาท
เสือมี9 บาท
ส่วน2 โล
รู้สึกจะต่อนะ
ต่อแล้วต่ออีกรัฐบาล บาทหนึ่งก็เอาค่ะ
จะถ่ายอะไรต่อจะเพิ่งได้5 นาที
ดูโฆษณา ดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาจนจบด้วยนะคะ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
5เก็บ10 บาทนะคะ
ไม่
เฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะ
เก็บสตังค์เก็บเหรียญเขาหมดนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> แก